สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า
FC แม่ครูนภาพรกับน้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรค่ะ เป็นจังไดคะเมื่อกี้ไผอยู่เมื่อวานไผอยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะ ที่ช่วงนับเอื้องเริ่มนับตั้งแต่ 20 นะคะ 20 19 18 นะคะจน 3 2 1 เนาะผู้ใดอยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะว่างๆเป็นวินาทีที่เหมือนลุ้นอีหยังสักอย่างนะคะ <laughs> แบบว่านับถอยหลังกัน เอื้องก็นับนำนะคะได้เบิ่งนำก่อนที่สิได้ขับรถนะคะ สยบเมื่อวานนะคะเดี๋ยวเมื่อวานพอดีอยู่เทิงรถนะคะก็ได้ฟังเพลงแล้วเนาะแต่ว่าหั้นบ่ได้อัดคลิปเพราะว่าเอื้องขับรถตั้งแต่อุบล จนฮอดกรุงเทพนะคะก็เลยบ่มีเวลาอัดคลิปมาฮอดกรุงเทพก็
5 ทุ่มแล้ว
เกือบ5 ทุ่มนะคะ4 ทุ่ม5 ทุ่มนะคะก็เลยพากันเมื่อยแม่ก็สวดมนต์แล้วก็พากันนอนเลยนะคะก็เลยบ่ได้อัดคลิปถ่ายคลิปอยากเว้าว่าจะอยากอัดก็บ่ได้อัดนะคะ สยบทุกข่าวนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อวานสยบทุกข่าวนะคะ
อ่า วันนี้เราก็มาแสดงความดีใจกับน้องเขานะคะ
เมื่อวาน
ทั้งบอสโจทั้งทีมงานทั้งคณะเลยดีใจด้วยจริงๆค่ะหนึ่งมาแรงใน YouTube
ค่ะเมื่อวานก็ติดหนึ่งมาแรงนะคะหนึ่งในมาแรงใน
ปังค่ะ
YouTube ประเทศไทยนะคะสุดยอดค่ะ
ค่ะ ดีใจ
ตบมือ
ดีใจด้วยค่ะดีใจดีใจกับน้องเขานะคะ
<laughs> ดีใจ
ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จปังปังปังตลอดไปเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผ่านทุกกระแสเลยนะคะเมื่อวานเพราะว่ามันก็ตรงกับสื่อหลายๆสื่อที่ลงไปนะคะแต่น้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าสุดยอดเนาะติดหนึ่งในมาแรงเลยนะคะอันดับหนึ่งเลย
FC เราดีใจทั่วหน้า
อย่างที่ บอสโจเพิ่นโพสต์ ล่ะค่ะว่า สื่อ หลายๆสื่อนะคะ ที่ออกไปเมื่อวาน หยังก็ท่ามกลางเพิ่นบอกว่าท่ามกลางการเมืองไทยกำลังคุกฝุ่นนางฟ้าหน้าฮ้านเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งจะถึง1 วัน 1 ล้านวิวหรือไม่จะติดหนึ่งในมาแรง1 ถึง 5มาแรงหรือไม่วันนี้ลุ้นกันเพิ่นว่าเพิ่นก็ลุ้นนะคะว่าจะเพิ่นก็ลุ้นทุกชั่วโมงเลยเพิ่นว่าเพิ่นลงตลอดเลยนะคะ ก็ว่า300,000วิวใน3ชั่วโมงเพิ่นว่าตอนแรกเอื้องเบิ่งนะคะ บ่ทันได้พอชั่วโมงเนาะว่างๆก็แสนกว่าแล้วนะคะแสนพอ1ชั่วโมงที่เอื้องเบิ่งก็ประมาณแสนเท่าใด จำบ่ได้110,000บ่หรือแสนกว่าๆนะคะอันนี้คือหน้าบ้านเนาะเพิ่นก็ได้แสนแล้วแสดงว่าหลังบ้านเพิ่นน่าจะได้หลายกว่านี้ ของว่างๆที่เอื้องเบิ่ง
กี่ชั่วโมงได้800,000อ่ะไม่7 ชั่วโมงหรือเท่าไหร่แล้วได้800,000 6 ชั่วโมงได้800,000แล้วมั้งอยู่หน้าบ้าน
หน้าบ้านที่เฮาเบิ่งกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าหลังบ้านก็จะ สิหลายกว่าหน้าบ้านอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้จะเพิ่นได้เท่าใดน้อบอสโจ <laughs> เพราะว่าอยู่หน้าบ้านที่เบิ่งตอนนี้ 800,000 800,000นะคะ
มันขึ้นตลอดไง
แต่ว่าหลังบ้านน่าจะได้หลายกว่านี้นะคะ
ยังไงก็สรุปยอดออกมาแล้วหนึ่งในมาแรง <laughs> ติดอันดับไปแล้วค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะที่อย่างที่บอสโจเพิ่นว่านะคะท่ามกลางสื่อหลายๆสื่อนะคะ ที่ออกข่าวการเมืองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ2เนาะก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะถือว่าสุดยอด มีว่างๆนะคะ ก็ออกข่าวลูกทุ่งรักไทยในเพจนะคะ ที่บอสโจเพิ่นก็ได้แชร์ไปนำนะคะว่าออร่ากระจายเสียงพุ่งมีเสน่ห์ฟังละมุนหู ซิงเกิลนางฟ้าหน้าฮ้านของอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงโดย หนุ่มโจยมนินทร์ ที่ดูแลการผลิตแบบจัดเต็มเป็นซิงเกิลเพลงเร็วเพลงแรกของอุ๋งอิ๋งที่เน้นความสนุกสดใส เอาใจแฟนๆที่มักโยกหน้าเวทีหมอลำ ปล่อยวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ผ่านไป 3 ชั่วโมง ยอดวิวพุ่งจ่อ 300,000 วิว เฉลี่ยชั่วโมงละ 100,000 วิวเลยทีเดียว เรียกว่าซิงเกิลนางฟ้าหน้าฮ้านมาแรงอีกแล้ว อุ๋งอิ๋งโชว์การร้อง เล่น MV บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างท็อปฟอร์ม บวก MV ที่แสดงเล่นกันสนุกมันสุดๆ จับตาล้านวิวแตกเร็วๆนี้นั่นนะคะ บ่แน่นะคะบ่แน่นะคะหลังบ้านน่าจะถึง <laughs> หรือเปล่านะคะหลังบ้านน่าจะถึงล้านแล้วนะคะตอนนี้ก็บ่ได้พอหนึ่งมื้อนะคะบ่ได้พอหนึ่งวันใน YouTube นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ20ชั่วโมงกว่านะคะ ใน YouTube เพราะว่าตอนนี้เขาถ่ายตอน6โมง
อีก 3 ชั่วโมงก็ได้
6โมงเช้า
ก็ครบหนึ่งวัน ก็เกินแล้วละแม่ว่า ยังไงก็ได้แหละหนึ่งวัน1 ล้านวิวน่ะน่าจะไปไปแล้วตอนนี้
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่โชว์ในหน้าบ้านนะคะ808,000เนาะที่เบิ่งกัน นะคะก็แน่นะคะลุ้นนะคะน่าจะถึงนะคะ หลังบ้าน
ทีนี้เราก็มาลุ้นมารอฟังสดๆจากน้องอุ๋งอิ๋งบนเวทีนะคะ จะได้โยกใส่เลยหน้าเวทีพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็
แบบมื้อวันเปิดวงนะคะ
ว่าวันเปิดวงรับรองว่า
วันเปิดวง
มีโชว์นี้แน่นอนค่ะ
ค่ะก็มาถามาฟังกันนะคะ
ค่ะ
ฟังสดๆจากน้องอุ๋งอิ๋งเชื่อว่าหน้าเวทีนี้เพิ่นคือสิแบบ
จะคึกคักมากกว่านี้
สนุกสนานนะคะ
สนุกสนาน
และมื้อเปิดวงคนก็คิดว่าคนน่ะน่าจะหลายจะหลายคือปิดวงนะคะมื้อเปิดวง
จะหลายค่ะ
ก็มาถาฟังพร้อมกันมาถาเบิ่งพร้อมกันนะคะว่า สิเป็นจั่งใดแต่ตอนหวังว่ามินิคอนเสิร์ตบ่แน่ใจว่าเพิ่นก็มีมินิคอนเสิร์ตตลอดคือมื้อนี้เพิ่นก็มีมินิคอนเสิร์ตต่อนะคะ อาจจะได้ร้องหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามเบิ่งเบิ่งนะคะ
อาจจะ
อาจจะได้
เพราะว่าแฟนคลับต้องการก็ต้อง
<laughs> บ่แน่นะคะ
<laughs> จ้ะ
ค่ะคลิปพอดี พอดีมีคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์มานะคะว่า แม่ครูมาฮอดกทมแล้วบ่มาอยู่กรุงเทพแล้วบ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากพอดีเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ใกล้โรงบาลจุฬานะคะ อยากเจอแม่ครูสักครั้งเพิ่นว่า <laughs> มาฮอดแล้วนะคะมื้อนี้ก็มีนัดกับคุณหมอ ตอนบ่าย
ค่ะ
ตอนเย็นจักโมงแม่
6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็นนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ
<coughs>
แต่น่าจะไปก่อนนะคะเพื่อ
น่าจะไปถึงประมาณ5
อยู่ใกล้
โมงเศษๆเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะเพื่อได้
จ้ะ
นั่นกันมาฮอดแล้วนะคะ
จ้ะยินดีนะคะถ้าจะเจอก็นัดกับน้องเอื้องเลยนะคะจะเจอแม่ตรงไหน
ค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอดีค่ะ เตรียมของใส่บาตรนะคะยามมื้อเช้า
จ้า
ค่ะเดี๋ยว ถ้าใส่บาตร นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ
ช่วงท้ายนะคะเอื้องเอาคลิปบางส่วนเพลงแบบเพลงบางส่วนเนาะที่เพิ่นได้ปล่อยไปนะคะ มาลงให้เบิ่งแล้วก็ สิลงให้เบิ่งแค่น้อยนึงนะคะแล้วก็ไปเบิ่งติดตามต่อนะคะ ไปเบิ่งต่อเพื่อที่สิเพิ่มยอดวิวอยู่ที่ช่องหลักนะคะช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดองดองยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่า มันหน้ามันโหนกต้องให้สมฉายานางฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมา ขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว อ้าวฮาเนี่ยฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 ก็ลอย